สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล1/1ทุกคน เจอกับครูหญิงอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้แรกรับประทับใจนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเก็บของเข้าที่ค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูหญิงมาเลยค่ะ เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว หรือหมดเวลาในการเล่นตามมุมต่างๆนะคะ เด็กๆจะต้องทำยังไงคะสำหรับของเล่นที่เด็กๆเล่นเอาไว้ ต้องทำยังไงคะเด็กๆ มีใครรู้บ้างไหมคะ ว่าเราต้องทำยังไงกับของเล่นที่เราเล่นเสร็จแล้ว รู้ไหมคะ สำหรับของเล่นที่เด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะคะเมื่อหมดเวลาแล้ว เด็กๆจะต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ และเด็กๆต้องจำไว้ว่าตัวเองเอาของเล่นมาจากตรงไหน ก็ต้องเอาไปเก็บให้ที่เดิมให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนคงทำได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย